กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม ครับอีกเลย
พูดเหมือนใครล่ะ
บอกคือผัวข่อยเลย
อ๊อฟไปไหนวะ
น้องอายแมน
น้องอาย
อันนี้
บัตรว่า
มันเขิน
ปกติซองละเท่าไหร่
คือ
ปกติเลยครับซองละ299บาทครับผมมื้อนี้มีโปรได้สองซองครับผม
สองหอซะ
ข้าง สองห่อครับผมข้างในมีซองหน่อยหาซองด้วยครับผม
เออซองหน่อย
สองอันนี่เป็น10 ครับ
เออ เป็นซิปเลยค่ะเป็นซิปซอง
เป็น 10ครับผม สุเทียนี่อันเดียวนี่299บาทนี่ครับแต่มื้อนี้นี่ได้สองครับผมได้สองแถมลด8%พร้อมเด้อครับแม่ๆฟ้าวๆกดเด้อจบไลฟ์นี่สิ กลายเป็นราคาเก่าเด้อครับสิได้อันเดียว299บาทคือเก่าเด้อครับ
กดยืนยันคำสั่งซื้อหน้ามาสิ
ฟ้าวๆกด
ซื้อค่ะใจอ่อนมากเลยสิ
ฟ้าวๆกดเด้อครับแม่ๆครับ <laughs> อย่าลืมกดชำระการสั่งซื้อพร้อมเด้อแม่ๆครับ
เอ้ขอบคุณค่ะ กดตะกร้าน้ำเด้อแม่เด้อเยี่ยมลูก
แก้มเป็นขีดด้วยไหนยูริยิ้มสิ
แม่ก็เวย
ยิ้มยิ้มแบบ
เลิก
เอ
เยอะๆเอ้ยแก้มเป็นขีดด้วยตรงนี้
อมีแต่อะไรตรงนั้น
แค่มันขีด
แก้มขีดตรงนี้
อ๋อ
ป้าตกใจลูกว่าปกติทั้งหมดเลื่อนบ่เพื่อนบอกว่า
เอ้า
ปกติ
เขา
ไลฟ์เนี้ยพูดเยอะสุดแล้ว
พ่อน้อยแน่เลยอ่ะอืม
ใช่เหรอ
ไม่ได้ต้องพูด
เก่งมากลูกเห็นไหมแม่แม่
แข้ง
ให้น้องฝึกแม่ให้น้องฝึก
ภูมิใจมาก แม่แม่ภูมิใจในน้องมากสั่งแล้วครับลูก
ใช่ อุ้ยน่ารัก
ยิ้มก็หล่อน้องยิ้มสวยใช่น้อง
ใช่ยิ้มแล้วก็จะมีอันนั้นเยอะแยะ
มีแก้มขีดด้วยอ่ะ
ไอ้เต้าแก้มข
เออ
เออี
ดเออไอ้เต้าแก้ม
ไหนดูใบเฟิร์นยิ้มสิ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เหลืออีกอะไรกี่ออเดอร์ถ้าจะครบ 150
ไลน์นี้น้องพูดเยอะแล้วนะคะเขาว่า
โอ้
เดี๋ยวยูริจ้ะ
เหลืออีกแค่68ออเดอร์น้องจะได้เต้นแล้วนะ
เริ่มบอกเก่งแล้ว
คุณแม่
งานน้องจะได้เยอะๆขึ้นด้วยถ้าน้องแบบว่าพูดเก่งๆไงเพราะว่าแม่ๆก็พร้อม support อยู่แล้ว
เอาแค่ว่าพี่เฟิร์นพูดก็ไม่มีใครแย่งได้แล้ว
แรงได้แรง
น้องเริ่มพูดเก่งขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปขายอีกรอบนึง
ใคร
เอา
จาก
รอบมา
ใคร
ปกติเท่าไรปกติ
พูดเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมเป๊ะอะ
ไป เออพูดเหมือนเดิมไป
ครับ
สู้เขาลูก
รสชาติเป็นยังไง
แล้วรสชาติเป็นยังไง
บางแสงนี้
เรื่องรสชาตินะครับผมรสชาติกัด แซ่บครับผม
มืดมาก
ตัวใหญ่กันมาก
แล้วก็หอมหอมแฮงครับแม่ต้องออกไปลองครับแม่
คนเดียวบังไฟหมดเลยสองคนเนี้ย
จากตะกี้เด้อครับผมนี่ซองเดียวนี่299บาทครับมื้อนี้นี่น้องยูดีขอโปรได้2ซองนะครับผม 299 บาท
อืม โอ้โห
โอ้
ครับผม
เอ้ยนี่คือพูดเก่งขึ้นแล้ว
เออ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 
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แถมลดความด้วยครับ8%ครับผมบ่ฟ้าวสั่งเด้อแม่ๆครับผม
อืม
เดี๋ยวจบไลฟ์นี่สิกลับเป็นราคาเก่าครับผมอันเดียว
เยอะ เราฝ้าวกดยืนยันคำสั่งสื่อเลย
สอง แม่นครับ
เก่งมาก
อย่าลืมเสื้อ
เออ
อย่าลืมเสือมีลายเซ็นน้องยูริพร้อมเด้อครับ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ละได้ละ
เขาบอกว่าป้าว่าวได้หลายคำแล้ว
กดเลยนะคะแม่กดเลยนะคะแม่ตะกร้าเลยนะครับสี่ลงเลย
ป้าตกใจว่าสันปื้มพูดหลายไม่ชิน
ยิ้มลูกยิ้ม
นี่ยูริไปกินกาแฟมาหรือเปล่าหรือดีเนี่ยลูก
ดีด
ดีดไงกินกาแฟ
อาจารย์คำเดียวเองนะเมื่อกี้
เก่งมากๆครับ
ดีจริงเลย
หน้าเหรอ
สุดยอดเขาว่า
กองเชียร์สุดยอด โอ้ตอนน้องร้องเพลงมึงดูกระเต้นอยู่หลังกองพลแม่บิวไหม
อ้อนแม่ๆอีกลูกเขาอะ
อ๋อแม่
ออนอีกออนอีกอุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ย ได้หัวใจด้วย ช่วยกดหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ
เขาบอกว่าจาก
อย่างเงี้ย ฮบ
พูด100แล้วเป็น100 วินาทีแล้ว
เวลาแม่แม่ชมแม่แม่ชมว่าอุ้ยยูริพูดเก่งจังเลยลูก
เขาบอกว่าจะไปแก้บนไป
ทำยังไงนะ
ต้องทำไงต้องทำไงที่พี่สอนยูริพูดเก่งจังเลยลูก ฮะ
ครับ
ยูริหล่อจังเลยดิยูริหล่อจังเลยดิ
ยูริยูริหล่อจังเลย
พี่สอนยังไง
จริงเหรอพี่
จริงมากเลย
ฮะ
โอ๊ย เจ้าสอนน้องแบบนี้บอก
ใช่สอนแบบนี้
เฮ็ดน้ำกลมด
โอ้
สอนให้ FC ตกใจ
เนี่ยน้องน่ารักนะแบบให้ทำอะไรทำเลยอ่ะ
ได้
น่ารัก
ว่าแต่บอกเฮ็ด
น่ารักเห็นว่าน่ารักจริง
ต้องพาเฮ็ดนะ
จริงแม่แม่ขำเต็มเลย
เออ
แม่แม่ขำใหญ่เลยอ่ะ
อยากให้น้องทำอะไรแปลกๆช่วยกดสั่งอีกแล้วน้องก็จะมา
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกว่าสัน
เอาอีก ไม่ได้รอตะกร้าฮอตก่อน
เอาฮอต 50 ฮอปให้เบิ่งอีกเหรอ
ฮอตเท่าไหร่แล้ว 150 150แล้วก็จะฮอป
150 เดี๋ยวฮอปให้ดูใหม่ค่ะ
เออจะฮอป
ผู้ใดมาบ่ทันกับบ่ทันเด้อฉากมึงเด้อ
เออเออ
ใครใครฮอปทันก็แคปไปด้วยนะ
อ่านหน้าจอด้วยอ่านหน้าจอ
น่ารักมากลูกตาฮักคักบักหลา
เออ
บอกทำอะไรทำหมด
จุ๊บด้วยครับ
ขอบคุณแม่แม่พัสลีของฮอน150
ขอ150ขอ150
150
ได้ปะ
ได้บอ
พอ นอนกันเรื่องหัว
เหมือนโดนบังคับ
นี่แหละยูรินอกจากอาหารตามสั่งก็คือยูรินี่แหละ เก่งมากร้องเพลงขายอีกลูกไม่
ครับ
เออ
ถ้าสมมติ150ปุ๊บจะเต้นอะไรนะ
ใหม่พัชรีไม่
ขอบคุณแบบใหม่พัชรี อ่ะมา
150
รอเลย
พี่จ๋า เวียนหัวอย่าโยก
ปักไหมปักไหม ใช่เหรอ
ใช่
สั่น
สั่นเหรอ น่ารักครับลูก
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะเอาขายอีกรอบหนึ่งลูก
137แล้ว
อ่ะเริ่มเลย
อันนี้กาแฟอะไรเขาเรียกกาแฟอะไร
กาแฟโฉมครับ
เออจากปกติ
มือนี้น้องยูริมาเออ
จากปกติ 299บาทครับผมอันเดียวได้ครับผมมื้อนี้ยูริขอได้สองซอง
แม่น
สองซองใหญ่ครับผมสองห่อใหญ่ครับ
สองหอใหญ่เออ
สองห่อใหญ่กับ299บาทคือเก่าครับผมแต่มื้อนี้พิเศษครับผมลด8%พร้อมครับ
แม่
ฟ้าวๆสั่งเด้อแม่ๆครับ
ขออีก 12 ซองครับ
ขออีก12ซองเด้อแม่ๆครับเดี๋ยวสิขอบคุณแบบพี่ไมค์พัชรีให้เบิ่ง
เออ อีก12ออเดอร์
12ออเดอร์
ก็ฝากทางเด้อแม่ๆครับเดี๋ยวจบไล่นี่สิ เป็นราคาเก่าเด้ครับแม่ๆครับเหลืออันเดียวนี่299 บาท
ซีแกมมาซีแกมให้ของขวัญอยู่นี่นี่นี่
สวัสดีครับซีแกมครับ
ซีแกมมาช่วยพี่สั่งกาแฟหน่อยแต่น้องกินไม่ได้นะ ซีแกมมาส่งไอติมเนี่ยเลยซีแกมส่งของขวัญได้เลย
ขอบคุณครับ น้องซีแกมมา
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
กดนะครับแม่แม่ กดตะกร้าเลยครับ
กดตะกร้าเลยครับแม่ๆครับอย่าลืมกดชำระการ สั่งซื้อพร้อมเด้อครับแม่ๆครับ ใกล้ฮอด150ฮอตแล้วครับผมเดี๋ยวน้องยูริสิเต้นแบบ พี่ไมค์พัชรีให้เบิ่งเด้อ ไปเติมเงินแป๊บครับ
ไปเติมเงินแป๊บครับ
ไหนฮอตท่านเลยนะ
ซีแกมบอกว่าไปเติมเงินแป๊บครับว่ะ
ไปรีบเติมเงินเบิด
เราสารซีแกมอ่ะ
อยาก support นะแต่ขอเติมเงินแป๊บ
จัดไปครับน้องยูริ
ขอบคุณครับ ปลาทูน้อยมาให้กำลังใจพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณซีแกมครับผม
ไปพูดหน่อยว่าติ
ปลาทูน้อย
เอาออนอีกออนอีก
แม่ๆครับ
สองครับ
อีกเท่าไหร่ครับ
อีกเท่าไหร่นะครับ
อีก11ซองครับแม่ๆครับสิฮอด150ฮอตแล้วเด้อครับแม่ๆครับขอฝากกดด้วยครับ เอาอีกเอาอีก
อีก10ซองอีก10ซอง
อุ้ย42แป๊บ
อีก10ซองจะได้ดูใหม่พัชรีแล้ว
อีก10
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ถ้าเต้นที่ซ้อมมาอยากโชว์มากอยากปล่อยของมากตอนเนี้ย
ครับผมอีก10ออเดอร์ครับเดี๋ยวแม่ๆสิได้เบิ่ง กันถ้าเต้นน้องที่น้องยูรีเต้นแบบขอบคุณแบบพี่ไมค์พัชรีพร้อม
เออแล้วก็
และ
นี่ ห้าอ่ะบอกอันนี้ด้วยเผื่อแม่แม่เขามาใหม่
ครับผมสำหรับแม่ๆที่เขามาใหม่นะครับถ้าสั่งแล้วมีลุ้นนะครับว่าสีได้ลายเซ็นน้องยูรีกับหัวใจแน่นอน
เพิ่น
หาคนที่สั่งซื้อหลายที่สุด
เพิ่นว่าอยากเต้นแห้งเหรอคือเนาะ
สิได้ลายเซ็นน้องยูรีกับหัวใจดวงน้อยๆนี่เด้อครับ
เขาบอกว่าน้องพูดเก่งขึ้นหลายอยู่เด้อแสดงว่า
ยายแหลม
พี่ๆใครยังไม่สั่งสั่งนะครับขอบคุณครับ เมาเก่งบรรยายสรรพคุณ
อ่ะลองมันได้มึง มันพูดได้ว่ากินแล้วสวย
กินแล้วสวยกินแล้วรวย
อ๋อเขาได้สอนมันบอ
ยันว่าผิด
เออ
แบบ
อันเนี้ยก็คือกินแล้วว่าอยากเข้าแค่นั้นละแม่อันบอกหลายบ่ได้นะฮะ กินแล้วคือไม่อยากเข่ากินแล้วสวย แล้วก็โรคประจำตัวก็กินได้ค่ะ ตัวเนี้ยเป็นกาแฟแบบกินแล้วสวย
ไม่มีน้ำตาลด้วย
ใช่ น้ำตาล0%นะคะ
พูดเยอะไม่ได้
ใช่แม่ มันหมดเลยสำนักเปิดปลายทางให้ด้วยค่ะ เฉพาะไลฟ์นี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดยืนยันคำสั่งซื้อนำเด้อแม่เด้อเพราะว่าหลังจบไลฟ์ปุ๊บ ราคาจะเป็นกลับมาเป็นราคาปกตินะแม่นะแม่นค่ะแม่แม่นค่ะ กินแล้วแบบนั้นล่ะ
900,000หัวใจอัน900,000หัวใจเราเดี๋ยวนี้
อุ้ย9ออเดอร์
เย้อีก9ออเดอร์นะคะ
ครับผมเหลืออีก9ออเดอร์ครับแม่
แล้วก็จะโชว์ step เต้นบ่พี่พลอยสอนแล้วใช่ไหม
พลอยสอนเรียบร้อยแล้วเอกการแสดง
เคยเต้นไหมยูริเคยเต้นขอบคุณแบบใหม่พัชรีไหม
ไม่ไอ้ท่าเต้นที่เราซ้อมกันอ่ะ
โอเคได้
ได้
เราต้องเปิดเพลงเลย
ใกล้จะได้เต้นใกล้แล้วอีก9
วันหนึ่ง
วันหนึ่งกินได้หลายซองไหมวันละ
ถ้าเกิดว่าชอบเข้มข้นแม่ก็2 ซองได้เลย2 ซองได้เลย2 ซองได้เลยค่ะ
อยู่ทั้งวันมา2 ซอง
พูดไม่ได้แม่พูดสรรพคุณไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยว save
TikTok เขาอันนั้นเดี๋ยวช่องน้องปิวด้วยแม่เด้อ save น้องนะแม่เด้อแต่ตอนนี้สื่อก่อนเด้อแม่สื่อก่อน
ครับแม่ครับ
ใกล้แล้วอีก7
อีก7ออเดอร์ครับแม่ครับเดี๋ยวสิได้เต้นแล้วเด้อ
นั่งอยู่ตูดเต็มหมดแล้วเด้อ
ว้าว
คือน้องลุ้นให้แม่กดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะน้องอยากเต้น รีบกดให้น้องได้เต้นน้องอยากเต้น
พูดอีกอ้อนอ้อนแม่แม่ลูก
ครับ
7ออเดอร์เขาอะ
อีก7ออเดอร์ครับแม่ครับเดี๋ยวใกล้สิได้เต้นแล้วเด้อ
อยากเต้น
อยากเต้นคักแล้ว
อีก6ครับอีก6แล้วครับผมครับ
เอาใครอีกรอบใครอีกรอบใครอีกรอบ
กดสั่งด้วยครับผมตะกี้นี่ซองเดียวนี่299เด้อครับมื้อนี้น้องยูริขอนี่ได้2ซองครับผม299ก็แถมมีแบบเปอร์เซ็นต์ลดความด้วยครับ 8% ครับ
ช่องเธอจะโดน
ครับ
1ห่อไม่ทั้งหมดหาซองค่ะแม่แม่ค่ะได้2ห่อเลยปกติห่อเดียวด้วยค่ะ2เก่าๆถ้าสั่งซื้อวันนี้ก็คือลดอีก 8% จุกๆเลยค่ะแม่เป็นโปร 8.8 ค่ะมือเดียวเด้อแม่เด้อเฉพาะไรนี่พร้อมนะคะ บอกเลยลูกบอกเร็วได้เงินบอก
ครับฝ่าเด้อแม่ครับเดี๋ยวคันจบไล่นี่สิกลายเป็นราคาเก่าเด้อแม่ครับ
แม่เราก็อย่าลืมยืนยันคำสั่งซื้อด้วยค่ะ เพราะว่าหลังจบไลฟ์ปุ๊บราคาจะกลับมาเป็นราคาปกติทันทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณ5 นาทีน้องก็จบไลฟ์แล้วนะแม่นะ
ซีแกมบอกว่ากำลังเติมเงินพี่ยูยู
ขอบคุณครับ
ซีแกม
ที่ซอย
พี่พลอยพาน้องเต้นเลยก็ได้นะ
ได้
มา
เราเปิดไอ้นี่ได้ปะโทรศัพท์เปิด
เปิด
เปิดเพลงเหรอ
อันนี้
อ้อม
อันนี้เหรออันนี้ได้เหรอ
แต่ปิดไปแล้วใช่ไหมแต่มันเชื่อมได้
เปิดได้
เปิดได้
กำลัง setting
ในระหว่างที่ทีมงานกำลังเซ็ตลำโพงให้น้องยูริเต้นนะคะ แม่แม่รีบกดให้ครบฮอต150นะ เดี๋ยวน้องจะทำการเต้นขอบคุณแบบใหม่
ใหม่พัชรี
ใหม่พัชรีและเพลงที่น้องได้ซ้อมไป ก่อนขึ้นไลฟ์
เพลงอะไรนะ
ตกใจว่า
อยากได้แฟนก็เพิ่มมา
เออ
แล้วเพลงมันอยู่ไหน
มันต้องเปิดในเนี่ย TikTok เนี่ยแหละง่ายดี TikTok
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
น้องกำลังเตรียมตัวเต้นนะคะตะกร้าเท่าไหร่แล้ว
รอสักแป๊บ
ให้แม่พ่อฝอสั่งเด้อครับผมคันจบไหลนี่สิกลายเป็นราคาเก่าแล้วครับ
คุ้มแล้วแม่ คือถ้าผู้ใดจะกิน
อุ้ย
พูดว่าอะไร
ข้าวสั่งแค่นี้พอฟาวสั่งเด้อ
แมนติดไง
ได้สั่งที่ได้ราคาเก่า
ใช่ใช่
อันไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้อยู่
ไม่ได้นี่โอเคไม่หมายถึงว่ามันเตือนน้อง
แล้วก็ออกไหม
เดี๋ยวรอเต้นรอน้องเต้น
แม่มาต้องบอกยังไงล่ะเต้นมาพี่พลอยพาน้องเต้นเลย
รอเต้นเดี๋ยวรอน้องเต้นรอแป๊บ
เปิดเพลงแป๊บเปิดเพลงแป๊บ
เดี๋ยวรอน้องเต้นนะคะ รอแป๊บนึงนะ
เพลงอะไรนะคะ
ก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เพลงอย่างก่อน
ขนาดพี่พลอยร้องเพลงขนาดนี้น่าจะไม่ได้
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีไง เร็วพอน้องเต็มตัวเต้นแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยคือหล่อแท้ล่ะเมื่อกี้เนี่ยคิดอยู่
เดี๋ยวเต้นท่าพลอยอ่ะทีนี้แหละ
พัชรีอ้าว
อ่ะ
ไป
ไป
เสียงเหมือนบะหมี่บัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พลอยมา sample พลอยมาอยู่ก็
ทำไมเด้อ
เตรียมทาง
พลอยต้องออกด้วยไม่งั้นน้องไม่จอย
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้น้องก็จอยเพราะมีพลอย
ใช่
เออเอา